ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ซึ่งอาชีพหลักของคนที่นี่ก็ทำบ้านสักง่านะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆของหมู่บ้านสักง่านะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ วัดนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ซึ่งอาชีพหลักของคนที่นี่ก็ทำยอดเขา นะครับ บางลูกนะครับ ก็ ถูกแผ้วถางนะครับ แล้วก็ ทำการเกษตรครับ ปลูกข้าวโพด พืช เนินเขาในหุบเขานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของหมู่บ้านสักง่านะครับ ครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัด ก็จะเป็นลานกว้างหลังนะครับ หรือเล้าข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ บนเนินเขานะครับ นะครับ นะครับ เหนือยอดเขาสูงนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ซึ่งอาชีพหลักของคนที่นี่ก็ทำมันขึ้นนะครับ นี่ครับ ขึ้นพ้นโผล่ ก็เป็นภาพและบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ปกคลุมบางๆนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ อากาศก็เย็นสบายนะครับ ยอดเขา นะครับ บางลูกนะครับ ก็ ถูกแผ้วถางนะครับ แล้วก็ ทำการเกษตรครับ ปลูกข้าวโพด ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ซึ่งอาชีพหลักของคนที่นี่ก็ทำ เนินเขาในหุบเขานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของหมู่บ้านสักง่านะครับ บ้านสักง่านะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆของหมู่บ้านสักง่านะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ วัดนะครับ ก็จะมี โอ่งน้ำนะครับ สำหรับใช้ในวัดนะครับ ก็ เยอะแยะนะครับ หลายลูกนะ อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ อยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ซึ่งอาชีพหลักของคนที่นี่ก็ทำก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ซึ่งอาชีพหลักของคนที่นี่ก็ทำครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัด ก็จะเป็นลานกว้างนะ อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ อยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับ บ้านสักง่านะครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆของหมู่บ้านสักง่านะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ วัดนะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณวัดนะครับ วัดครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัด ก็จะเป็นลานกว้างดูน่าอาศัยนะครับ ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายนะครับ ยอดเขา นะครับ บางลูกนะครับ ก็ ถูกแผ้วถางนะครับ แล้วก็ ทำการเกษตรครับ ปลูกข้าวโพด พืช บนยอดเขาสูงนะครับ มองไปก็จะเห็น พวก ยุ้งฉางปกคลุมบางๆนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ อากาศก็เย็นสบายนะครับ เนินเขาในหุบเขานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของหมู่บ้านสักง่านะครับ อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ อยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับ มองลงไปจากบนวัดนะครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ก็ <laughs> กำลัง นี่ก็เป็นบริเวณวัด ก็จะเป็นลานกว้างนะเขาฝั่งโน้นก็จะเป็นพื้นที่ไร่ข้าวโพดไร่มะขามหวานของชาวบ้านนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายนะครับกับสังคมในเมือง ก็จะมี โอ่งน้ำนะครับ สำหรับใช้ในวัดนะครับ ก็ เยอะแยะนะครับหลายลูกหลังนะครับหรือเล้าข้าวโพดของชาวบ้านนะครับบนเนินเขานะครับ นะครับ บนยอดเขาสูงนะครับ มองไปก็จะเห็น พวก ยุ้งฉางขึ้นนะครับ นี่ครับ ขึ้นพ้นภู ก็เป็นภาพและบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ไร่ข้าวโพดนะครับบน เขาสูงนะครับก็จะเห็นว่า เขาฝั่งโน้นก็จะเป็นพื้นที่ไร่ข้าวโพดไร่มะขามหวานของชาวบ้านนะครับ ดูน่าอาศัยนะครับ ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณวัดนะครับวัดนะครับ เหนือยอดเขาสูงนะครับ บรรยากาศ ภาพหมู่บ้านของ หมู่บ้านสักง่านะครับ ขึ้นนะครับ นี่ครับ ขึ้นพ้นภู ไร่ข้าวโพดนะครับบน เขาสูงนะครับก็จะเห็นว่า เนินเขาในหุบเขานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของหมู่บ้านสักง่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณวัดนะครับวัด ก็เป็นภาพและบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่มองลงไปจากบนวัดนะครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ก็ <laughs> กำลัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณวัดนะครับวัดเขาฝั่งโน้นก็จะเป็น พื้นที่ไร่ข้าวโพดไร่มะขามหวานของชาวบ้านนะครับ อ่างนะครับหรือเล้าข้าวโพดของชาวบ้านนะครับบนเนินเขานะครับ นะครับ มองลงไปจากบนวัดนะครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ก็ <laughs> กำลังยอดเขา นะครับบางลูกนะครับก็ ถูกแผ้วถางนะครับแล้วก็ ทำการเกษตรครับปลูกข้าวโพด เพื่อยอดเขา นะครับบางลูกนะครับก็ ถูกแผ้วถางนะครับแล้วก็ ทำการเกษตรครับปลูกข้าวโพด เพื่อ มองลงไปด้านล่างนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านสักง่านะครับที่ ปลูกอยู่ตามนะครับ ก็เป็นภาพและบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่เขาฝั่งโน้นก็จะเป็น พื้นที่